สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ ตั้งค่านะครับ ทำโปสเตอร์นะครับนะ ขั้นที่1นะครับขั้นที่1ในการทำโปสเตอร์นะครับนะขั้นที่1ก็คือเราทำการ create new นะครับ หรือว่าไปที่ไฟล์แล้วก็ new นะครับ new ทีนี้เมื่อเราไปที่ไฟล์แล้วก็ new แล้วนะครับ เราก็จะมากำหนดนะครับ ในเรื่องของตัว ขนาดของกระดาษที่เราจะใช้นะครับนะ กระดาษที่เราจะใช้นะครับหรือว่าขนาดที่เราจะใช้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ ให้กับส่วนไหนเนาะนะครับนะ อย่างเช่นนะครับถ้าเป็น ขนาดของกระดาษนะครับที่เป็น international เนาะนะครับนะก็จะมีอยู่ ในส่วน นี้เนาะ print นะครับนะ ก็จะมี A4 นะครับมี A4 มี A3 อะไรพวกนี้นะครับตามที่เราอยากได้เนาะ นะครับสมมติว่าต้องการให้เป็น A5 นะครับ A5 ก็เลือก A5 นะครับ A5 นี่ขนาดก็คือ148คูณ210มิลลิเมตรนะครับนะ หรือว่าจะเป็น B5 อย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะครับ ผมเลือกเป็น A5 เนาะ A5 ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4 นะครับ ก็ create นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับเราก็จะได้ ชิ้นงานมาแล้วนะครับ ได้เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆนะครับ เราสามารถที่จะซูม ก็ไปดูก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะนำภาพ เข้ามานะครับในชิ้นงานของเรานี้นะครับนะ คือ เราก็ต้องวางแผนก่อนเนาะนะครับว่าด้านบนนี้เป็นอะไรเนาะเป็นหัว นะครับนะหัวของโปสเตอร์นะครับเนื้อหา นะครับแล้วก็ footer เนาะเป็นที่อยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปเปิดไฟล์เนาะ Open นะครับ Open แล้วก็ไปเลือกภาพนะครับ ภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะทำเนาะโปสเตอร์ที่เป็นการประชาสัมพันธ์ สาขาเนาะนะครับ สาขาวิชานะครับ ก็ เลือกรูปนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นิดนึงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ เราใช้นะครับ ว่าเครื่องที่เราใช้นั้นจะเร็วหรือช้านะครับ ผมเลือกรูปนะสมมติผมเลือกรูปนี้มาเนาะ รูปไหนก็ได้นะครับนะ ผมเลือกรูปนี้ นะครับ Open เราก็จะทำการเปิดรูปขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปเนาะ ซูมเข้าไปนะครับ ดูรูป นะครับซูม ทีนี้รูปนี้เราก็น่าจะมีการตกแต่งเนาะนะครับแล้วก็มีการตัดภาพนะครับ พอถ้าเราดึงมาใช้เลยนะสมมติว่าผมดึงมาใช้นะผมไปที่ Windows นะครับ To up Horizontal นะครับ เราดึงภาพนี้ลงไป ในชิ้นงานนะครับ นะครับเมื่อกี้นี้ภาพที่ผมเปิดมาก็คือภาพนี้เนาะ นะครับภาพนี้ <coughs> อันนี้คือโปสเตอร์ของเรานะครับนี่ ที่จะใส่ภาพเข้าไปนะครับ แต่ว่าภาพนี้เราก็ต้องมีการตกแต่งก่อนเห็นไหมเมื่อดึงมาแล้วภาพก็จะ background อะไรพวกนี้นะครับนะสีก็จะเป็นสีดำ ใช่ไหมครับ นี่คือภาพ นี้ ก็ต้องมาใช้เครื่องมือในการตัดนะครับ เพราะเรา ทีนี้เครื่องมือในการตัดเนาะก็จะมีหลายเครื่องมือถ้าใช้เครื่องมือเมจิกนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องมาใช้เครื่องมือที่ ใช้กับตัวนี้ก็ได้นะครับผมใช้ Pen Tool นะครับ โอเค ทีนี้ผมใช้ Pen Tool ผมก็จะตัดนะครับตัดดับเบิลคลิกเพื่อ ทำให้ ปลดล็อกเนาะ อันนี้คือฉากดำใช่ไหมฉากสีดำ มีตัวหนังสือตัดนี่ด้วยนะครับ เราต้องดูแบบด้วยนะครับ ถ้าฉากดำนี่ เราจะตัดยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าเราตัดนะครับจริงๆมีเครื่องมือหลากหลายเนาะ ที่ใช้ในการตัดนะครับ นี่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับตัด หรือจะใช้เพนก็ได้นะครับ อันนี้ผมตัดเป็นตัวอย่างเนาะอาจจะตัดไม่ ละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ กดตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายเนาะ นี่ผมตัดแบบคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นผมก็ กดไปที่ Copy นะครับ Edit แล้วก็วาง นะครับ นะครับก็จะได้ นะอันนี้คือตัดแบบคร่าวๆนะครับ นะภาพนี้ผมก็ไม่ใช้ ลากแต่ถังขยะไปนะครับ ผมจะใช้ภาพนี้เนาะ ปึ๊บนะมาแล้ว มาที่ชิ้นงานของเรานะครับ จากนั้นก็ใส่ข้อความ นะครับ กดที่ text ตัว T เนาะตัว T คือ text นะครับ text กดลงไปที่ชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็ปรับขนาดเนาะแล้วก็พิมพ์ข้อความ ที่ในการ move เนาะเราจะใช้ตัวนี้นะครับ move to นะครับตัว move to นะครับก็กดไปที่ชิ้นงานนี้ไหมครับ กด active หนึ่งครั้ง แล้วกดที่ชิ้นงานนะชิ้นงานก็จะขยับนะครับ ขยับตามนะครับ สังเกตดูด้านนี้จะมี layer นะ1 2 3 3 layer แล้วนะครับ เราอยากใส่ข้อความอะไรเราก็สามารถกดที่ตัว T เนาะ กดลงไปนะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นเนาะ ที่ตอนที่เราทำนะครับ เราก็ต้องมีการออกแบบนะครับ อันนี้ออกแบบเบื้องต้น นะครับ อันนี้คือออกแบบมีโลโก้ นะครับ มีโลโก้ อันนี้คือโลโก้นะครับ นะ หลักสูตร บริหารธุรกิจบัณฑิตนะครับ สาขา การจัดการธุรกิจดิจิทัลใช่ไหมครับ นะครับ แนวทางในการประกอบอาชีพนะครับ แนวทางในการ รับสมัครนะครับเรียนกี่ปีนะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือเราต้องออกแบบไว้ก่อนนะครับคิดไว้ก่อนแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรมนี้ในการทำเนาะ แนวทางการประกอบอาชีพนะครับ นะครับ โลโก้นะครับโลโก้อยู่ที่ไหนนะ โลโก้เนาะมีโลโก้ก็เราก็เอามาจากนี้นะครับ นี่นะครับ DBM นะครับ เราก็คลิกขวา บันทึกรูปนะครับ แล้วก็ บันทึกรูปลงไปที่ My Picture เนาะ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราจะมาใส่นี่เนาะก็ไปที่ Open ที่ไฟล์เนาะ Open นะครับ นี่รูป นะครับ โลโก้ Open นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ ตัว Windows แล้วก็เรื่องของตัว Horizontal ก็ได้ นะครับจับนี่ลากลงมาเนาะปึ๊บ ได้โลโก้แล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละ ครับทีนี้ถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมครับ ตัว โลโก้นี่จะมี ข้างหลังนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมีพื้นหลังเนาะ ถ้าเราอยากจะเอาเฉพาะโลโก้ก็สามารถตัด นี่ นะครับ เอาเฉพาะนี้เนาะ เราสามารถตัดได้หรือว่าเราจะ Copy อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วาง มันก็จะเป็นอีก layer นึง นะครับ นี่ อยากย่อขยายก็ได้นะครับไปที่ Image หรือ Edit ก็ได้ Transform Scale นะครับ นี่ย่อขยายโลโก้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวางระวาง ข้อความวางโลโก้ไว้ก่อน นะครับ เช่นโลโก้อยู่ด้านบนหรือโลโก้อยู่ด้านล่าง นะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะครับนี่การออกแบบของเรานะครับส่วนโลโก้มหาวิทยาลัยก็มาจาก มหาวิทยาลัยนะครับ แนวทางการประกอบอาชีพมีอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้ นะครับ ได้ใส่ background ด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ background เนาะ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะครับนี่คือวางโครงสร้างไว้คร่าวๆนะครับนะ โดยปกตินะครับภาพที่เราเอามาเนาะอย่างเช่นภาพ open อย่างนี้เนาะเราต้องมีการตัดก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเราเอามาถ้าเราดึงมาเลยนะครับแนวทางเนาะ ถ้าเราดึงมาเลยปุ๊บ นะครับหนามก็จะเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ เราต้องตัดภาพก่อนนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงในการตัดภาพเนาะ พอเรา ดึงภาพมาปุ๊บนะครับ เราจะมาใส่เลยไม่ได้เนาะเราต้องมีการจัดวางนะครับนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ติดต่อเนาะ นะติดต่อสอบถาม นะครับเราจะใส่เบอร์โทรนะครับใส่ Facebook ได้หมดนะครับอันนี้คือเรากำหนดนะ กำหนดขนาดของฟอนต์นะครับนะ ทีนี้ฟอนต์นี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ฟอนต์อื่นๆนะครับไม่ใช่ฟอนต์แบบนี้นะเราสามารถดาวน์โหลดฟอนต์ลงมาได้นะติดตั้งฟอนต์นะครับ จะอยู่ในคลิปวิดีโอ นะครับเป็นคลิปสอนการติดตั้งฟอนต์แยกออกไปนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเนาะนี่ฟอนต์เราก็สามารถเลือกนะครับ ปรับแต่งจะเลือกเป็นสี ต่างๆได้หมดนะครับ นี่เราเลือกสีได้นะครับ หรือเราคลิกลงไปที่ฟอนต์นั้นๆนะเลือก กำหนดสี นะครับหรือใส่เอฟเฟกต์นะครับนะใส่เอฟเฟกต์ วิธีการใส่เอฟเฟกต์ก็คือคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับไปที่ด้านล่างนี้นะ FX คือเอฟเฟกต์นะครับเราจะใส่ stroke stroke ก็คือเส้นขอบนะครับเส้นขอบ นะเส้นขอบของงานของเรานะครับนี่เห็นไหมครับเส้นขอบแต่ว่าผมใส่เป็นสี ส้มอย่างนี้นะอันนี้เป็นเส้นขอบเนาะเราจะให้ขอบฟุ้งนะครับหรือ ใส่เป็น ตัว gradient อะไรพวกนี้นะได้หมดนะครับเราสามารถทำได้ นะครับ อันนี้คือการ ปรับแต่งเนาะนะครับปรับแต่ง ในเบื้องต้น นะเราก็จัดรูปแบบนะครับนะ ของตัว โปสเตอร์นะครับนะ ให้ได้ตาม ที่เราต้องการเนาะนะครับทีนี้ส่วน background ด้านล่างนี่นะครับด้านหลัง background เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ใส่จริงๆทุกอย่างต้องใส่ชื่อไปนะครับนะ ก็ไปที่ นี่ gradient ก็ได้นะครับถ้าเราต้องการที่จะ ไล่เฉดสีเนาะ นี่นะครับไล่เฉดสีนะครับ ไล่เฉดสีของงานของเรานะครับนี่ นะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการนะครับ background เป็นสีแบบนี้เราต้องการ background ที่เป็นกราฟิกเนาะก็ไปที่ เว็บหนึ่งนะ ที่จะแนะนำเนาะ ชื่อว่าเนาะ freepik.com นะครับนะ อยู่ในนี้จะมี นะครับนะ background ที่เป็นพื้นหลังนะครับ เช่นผมต้องการ background นะครับ ที่เป็นพื้นหลังนะครับผมก็ใส่ว่า BG Technology ก็ search ปุ๊บนะครับก็จะมี background นะครับที่เรา คิดว่าสวยงามเนาะนะ เราสังเกตดูนะครับตัวไหนที่มีการขายจะมีรูปมงกุฎอยู่ด้านบนนี่ไม่ต้องซื้อนะต้องซื้อถ้าเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไม่มีก็คือฟรีเนาะ นะครับแล้วกดผมกดเข้าไป นะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดเอา background เนาะมาใส่ในงานของเรานะครับ นะกดดาวน์โหลด ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลด ฟรีดาวน์โหลด มาแล้วนะครับ แต่เขาจะซิปมาให้เรานะครับ เราต้องแตกซิปเนาะ โอเคนะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ ก็จะอยู่ที่ ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ คลิกขวาเนาะ แตกซิปนะครับเพื่อจะเอารูปนี้เนาะ extract to นี่เลยครับ ตามชื่อเลย background ก็จะได้ นี่เป็นรูป background นะครับ ผมวิวดูเป็น นี่ครับ นี่รูปนี้นะครับเราก็จะเอา background นี้มาใส่งานของเรา ไปที่ไฟล์ Open นะครับ แล้วก็ที่ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็เลือก ภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ Open ก็จะได้มาแล้วเนาะ จากนั้นก็ไปที่ Windows เนาะ Arrange to up vertical นะครับ คลิกหนึ่งครั้งลาก มานะครับเห็นไหมครับก็จะได้มาแล้ว ก็จะได้ background ที่เรา ดาวน์โหลดมานะครับ จะใหญ่ไปเนาะก็ไปที่ Edit Transform Scale ครับถ้า Scale มันใหญ่ไปก็ลดลง เราสเกลได้นะครับ อันนี้เป็น background นะครับ เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้เนาะเป็นของฟรีโอเคนะครับ ก็ขอจบการทำโปสเตอร์แบบ ง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็ ให้เราลองปฏิบัติแล้วก็ทำดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ